สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและผู้ติดตาม ทุกๆท่านนะครับ ก็ วันนี้วัน เรียกว่าวันโชคดีของบางคนนะครับ ก็ ภาษาที่บ้านผมเขาเรียกว่า เมื่อเช้า กำแยง เมื่อแลง กำขว้างนะครับ ก็คืออ่าถ้าโชคดีก็ร่ำรวยกันนะครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบหก เดือน เดือนอะไรครับ เดือนนี้เดือน กรกฎานะครับ เดือนหน้าก็เดือนสิงหาแล้วนะครับ อีกแค่สิบกว่าวันนะครับ ก็ มาพูดคุยกันนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ไปพาไปพาไปเยี่ยมชมที่ แปลงที่จะ ปลูก ต้นกระท่อมนะครับ เพื่อเศรษฐกิจและเวชภัณฑ์ แล้วก็เมื่อวานเกริ่นนำไว้นิดนึงนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ โครงการที่มันต่อเนื่องกัน ตอนนี้ครับสมาชิกทุกท่านจะจะได้เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงของการรวมนะครับหลายๆโครงการมาอยู่ในโครงการเดียวนะครับ และตอนนี้นะครับโครงการที่จะเขาเรียกว่าสร้างความต่อเนื่องของอ่า ของบริษัทนะครับ ที่จะสามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้างรายได้แบบมั่นคงแบบยั่งยืน นะครับ เราจึงมีโครงการต่อเนื่องนะครับ สร้างให้เป็นโครงการหลายๆโครงการ แต่ในการที่จะเข้ามาร่วมโครงการมันจะร่วมแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นโครงการ partner partner ก็คืออะไรครับ คือพันธมิตรกันนะครับ ไม่ใช่ลูกน้อง ไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เจ้านายนะครับ แต่พันธมิตรจะได้ นะครับส่วนแบ่งหรือเรียกว่าในการปันผลจากโครงการของบริษัททุกๆโครงการ นะครับหนึ่งในนั้นที่เราทำมายาวนานนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ขยะ เรื่องเราตั้งเป็นชื่อรวมๆเลยนะครับ ก็คือพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับ เราไม่ได้ทิ้งแต่บางโครงการมันต้องหยุดไว้ นะครับ เพราะว่าปัญหาบางอย่าง ถ้าใครอยู่ในห้องโครงการก็จะ ได้ได้เขาเรียกว่าได้อ่าได้ได้รับฟังข่าวสารนะครับ อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในโครงการนะครับ เวลาเห็นคลิปนะครับ ขอร้องเถอะครับ ขอร้องว่าให้ท่านตั้งใจดูคลิปสักนิดหนึ่งนะครับ ดูคลิปให้จบแล้วท่านจะรู้ว่ามันมีเนื้อหาต่างๆ สอดแทรกอยู่ในคลิปนั้นๆ คลิปนี้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าได้เปิดฟังแล้ว หรือเปิดดูแล้วดูให้จบ นะครับ เรามีรายละเอียดที่ที่อยากจะเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังนะครับ เรารู้ว่าสมาชิกเรานะครับ จริงๆอ่ะเราทำไฟล์รวมสมาชิกไว้หมดแล้วครับ ประมาณ ห้าหมื่น กว่ารายชื่อ แต่ในการที่จะเอาเข้าไปสู่ระบบอ่ะ นะครับ มันต้องมีการบริหารจัดการเพื่อไม่ให้ข้อมูลรั่วไหล นะครับ ก็เราก็พยายามที่จะแจ้งกับสมาชิกอยู่นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ห้อง ใน เจ็ด ห้องนี้จะแจ้งข่าวที่เหมือนกัน ทำไมต้องแยกเป็น เจ็ด ห้อง จริงๆนะครับ เราเรารู้ว่าสมาชิกเราอ่ะมีเยอะ แต่ไอ้เจ็ดห้องที่เข้ามากันเนี่ย มันอยู่แค่หลักหมื่นกว่าคนเท่านั้น นะครับ และอีกตั้งอีกตั้ง สามหมื่น กว่าคนหลักไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่เข้ามารับฟังข่าวสาร นะครับ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แปลก ถ้าเกิดอ่าโบ๊ะขึ้นมานะครับ โบ๊ะแตกเลย แล้วเราบอกให้ใครที่มีปัญหารายชื่อที่มีปัญหาเยอะนะครับหลายพันคน แต่ ถ้าไม่รับฟังข่าวสารในห้อง เกิดปัญหาขึ้นมาบริษัทจะโอนเงินปันผลให้แต่ทุกคนจะต้อง อ่าทำอะไรหนึ่งสองสามเงี้ยแต่ไม่รับฟังข่าวสารแล้วจะรู้ได้ไงครับ ว่าตัวท่านมีปัญหาหรือเปล่า นี่คืออยากให้ทุกคนมาอยู่ในห้องนะครับเราสร้างห้องให้ขึ้นมาเป็นห้องโครงการของบริษัทนะครับก็เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้นะครับห้องใหม่ๆที่เกิดขึ้นจะเป็นห้องเกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับก็คืออ่าเป็นห้องสอนกระเป๋าล็อบสเตอร์นะครับห้องอ่าพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อส่งเสริมการเกษตรไอ้พลังงานและสิ่งแวดล้อมอ่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับการกำจัดขยะ การเปลี่ยนพลาสติกให้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงการคัดแยกพลาสติกและนำไปรีไซเคิลต่ออย่างเงี้ยที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องอ่า ส่งเสริมด้านการเกษตร นะครับตอนนี้ก็จะมีหนึ่งโครงการที่กำลังเกิดขึ้นก็คือเรื่องปลูกต้นกระท่อมเพื่อเศรษฐกิจและเวชภัณฑ์นะครับพูดไปเมื่อวานนะครับอ่ะวันนี้นะครับคลิปนี้มันต่อเนื่องจากเมื่อวานที่พูดไว้ว่า เอ่อเราเป็นโครงการต่อเนื่องและมันรวมกันหลายๆโครงการนะครับรวมกันปุ๊บแต่มันจะจุดเริ่มต้นของโครงการก็คือการเข้ามาร่วมเป็น partner กับบริษัท นะครับโครงการที่เราจะพูดวันนี้นะครับก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับเราพูดเรื่องการกำจัดขยะซึ่งเราได้สนับสนุนทุนนะครับในการอ่าเขาเรียกว่าวิจัยคิดค้นเครื่องคัดแยกขยะ ซึ่งสามารถคัดแยกเขาเรียกว่าคัดแยกอ่าถุงพลาสติกออกจากขยะได้แบบ มากถึง มากมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือขยะที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นขยะที่เป็นอ่าเศษอาหารเป็นวัชพืชเป็นอะไรพวกนี้ก็สามารถเอาไปทำปุ๋ยเอาไปทำเป็นดินชีวภาพนะครับขยะที่รีไซเคิลไม่ได้เราจะแยกออกมา ขยะ นะครับส่วนมากที่จะยังเหลือนะครับไอ้เรื่องขวดแก้วขวดพลาสติกพวกนี้ก็ก็จะเป็นเขาพูดง่ายๆมันจะถูกคัดแยกก่อนแล้วนะครับอ่าสำหรับคนที่มาคัดแยกออกไปเพื่อเอาไปเอาไปเอาไปขายนะครับที่อ่า โรงงานรับซื้อของเก่าอะไรเงี้ยส่วนที่เหลือจริงๆก็คือเป็นถุง ถุงพลาสติกถุงหิ้วถุงใส่แกง อะไรพวกนี้ที่มันดูแล้วมันไร้ค่าถ้าผ่านเครื่องคัดแยกนะครับของเราซึ่งซึ่งเราอ่ะอ่าพูดง่ายๆสนับสนุนทุนวิจัยกันมาเป็น สองสาม ปีแล้ว มันมันสามารถที่จะนำมารีไซเคิลได้นะครับแล้วเครื่องคัดแยกของเราเนี่ยสามารถคัดแยกเอาถุงนะครับพลาสติกออกมาจากขยะนะครับได้ถึงมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขยะหนึ่งตันได้สองร้อยห้าสิบกิโลโดยประมาณนะครับและโรงงานต้นแบบ ที่เราจะพูดวันนี้นะครับโรงงานตรงนี้เราจะสร้างเป็นโรงงานต้นแบบเพราะตอนนี้นะครับก็คือรับกำจัดขยะอยู่แล้วนะครับสามารถที่กำจัดขยะได้อ่าวันละประมาณสาม สามสิบห้าตันต่อวัน สามสิบห้าตันนะครับมันมีค่ารับกำจัดขยะที่ได้จากหน่วยงานนะครับที่เอาขยะมาทิ้งเนี่ยต่อตันก็อยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาท วันละสามสิบห้าตันก็ลองคูณดูได้วันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้มากถึง ห้าถึงหก แสนบาทต่อเดือน ตอนนี้แค่โรงงานต้นแบบของเรานะครับอ่าตอนนี้เราต้องการที่จะสร้างโรงงานต้นแบบตรงนี้ นะครับอ่า ให้เป็นอ่าต้นแบบจริงๆนะครับมีครบวงจรสามารถกำจัดขยะได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับถ้าหลายๆคนติดตามข่าวจะรู้ว่าอ๋อเฮ้ยมันมีอะไรบ้างหนึ่งขยะเข้ามาปุ๊บนะครับเราจะไม่เน้นการฝังกลบเพราะว่าขยะมันจะฝังกลบทุกวันทุกวันบ่อมันก็เต็มขยะก็มันถึงล้นประเทศไทย นะครับแต่เราเอาขยะมากำจัดให้มันกลายเป็นศูนย์ได้ยังไงเมื่อเมื่อขยะเข้ามาอย่างที่ผมบอกนะครับที่เป็นเศษอาหารเศษพืชพวกนี้ก็เอาไปทำดินทำปุ๋ยนะครับส่วนที่เป็นขวดแก้วขวดพลาสติกก็ถูกคัดแยกออกมาเพื่ออ่านำไปจำหน่ายเป็นขยะรีไซเคิลส่วนถุงพลาสติกที่เหลือนะครับส่วนหนึ่งนะครับเมื่อถูกคัดออกมาปุ๊บก็จะไปทำความสะอาดบดเป็นชิ้นนะครับส่วนที่รีไซเคิลเป็นมัดพลาสติกอัดเม็ดได้เราก็มีเครื่องอัดเม็ดพลาสติก นะครับเรายังไม่ได้พูดถึงรายได้ของการอัดเม็ดพลาสติกนะครับตอนนี้กิโลละเกือบยี่สิบบาทไปละ นะครับสำหรับเม็ดพลาสติก อ่าเมื่อกี้พูดเฉพาะรายได้แค่การกำจัดอย่างเดียวนะครับเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าหก แสนบาทในในชุดอ่าโรงงานต้นแบบเรานะครับ และพลาสติกที่มันไม่ไม่สามารถเอาไปอ่าอัดเม็ดพลาสติกได้ก็เอาเข้าเครื่องกลั่นน้ำมัน เรื่องนี้ผมก็พูดมาหลายครั้งนะครับก็ ก็จะเริ่มเหมือนกันนะครับตอนนี้ที่หยุดไว้เพราะเรื่องทุนตอนนี้เราจะเริ่มนะครับโดยการเมื่อคัดแยกขยะขยะที่เป็นพลาสติก อัดเม็ดพลาสติกได้ก็อัดไปไอ้ที่ส่วนที่เหลือก็เอามากลั่นเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเราก็จะสร้างเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่ออ่าเขาเรียกว่ามันมันมีเรื่องภาษีนะครับเรื่องภาษีน้ำมันอะไรต่างๆนะแต่ถ้าเราทำเพื่อการเกษตรทำเพื่อชุมชนทำเพื่อ เกษตรกรนะครับเราจะหมดปัญหาเรื่องนี้นะครับเพราะกฎหมายมันจะมีการคุ้มครองและก็ป้องกันตรงนี้ไว้นะครับก็ก็น้ำมันก็สามารถที่จะขายให้ภาคเกษตรได้ในราคาที่ถูกลงนะครับตอนนี้น้ำมันคือปัญหาโลกแตกนะครับมันปัญหาเกิดขึ้นทั่วโลก เมื่อเราสามารถอ่ะ ถุงบางส่วนเราเอามากลั่นเป็นน้ำมันแล้วขยะที่มันรีไซเคิลไม่ได้อาทิเช่นพวกเสื้อผ้าเศษไม้เศษอะไรก็นำมาเป็นเชื้อเพลิงสุดท้ายจะเหลือแค่ขี้เถ้านะครับขี้เถ้าก็ ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่ขยะนะครับขี้เถ้าสามารถเอาไปอัดเป็นบล็อกได้เอาไปถมเป็นดินทำอะไรต่างประเทศเข้าไปทำเป็นปะการังไอ้ไปถมเกาะเทียมอย่างเงี้ยสุดท้ายขยะจะไม่เหลืออะไรเลยเหลือแค่ดินก้อนหินขี้เถ้าตัวนี้ไม่ใช่ขยะสามารถนำไปถมเป็นพื้นที่เป็นดินเป็นอะไรได้เห็นไหมฮะ มันสามารถที่จะกำจัดขยะได้นี่คือเราจะสร้างโรงงานต้นแบบ ตรงนี้นะครับทางผู้ใหญ่นะครับอ่าเขาก็ให้การสนับสนุนนะครับว่าทำโครงการนี้ให้เป็นโครงการหลักเป็นเป็นโรงงานต้นแบบให้ได้ นะครับ โดยการที่จะเข้าไปเขาเรียกว่าเข้าไปสนับสนุน โรงงานนี้นะครับ โดยโดยเข้าไปถือหุ้นนะครับ จะให้บริษัทนะครับ ซึ่งซึ่งเราก็ทำเอกสารนะครับ เตรียมพร้อมไว้นะครับ แล้วก็ให้ทางทนายนะครับทำเป็นเอกสารสัญญา เอ็ม โอ ยู กันระหว่างการเข้าไปถือหุ้นสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะพัฒนาให้โรงงานที่มีอยู่เป็นโรงงานต้นแบบ นี่คือไปที่มาที่ไปที่มาของมันนะครับ ในในการเข้าไปถือหุ้นก็ก็จะได้เขาเรียกว่าได้การปันผล จาก รายได้ของโรงงานที่มีอยู่ทันที สมมุติวันนี้มีเงินพร้อมเข้าไปถือหุ้นปุ๊บสิ้นเดือนนะครับก็ต้องคำนวณละอ่าสมมติเดือนนี้เข้าไปถือหุ้นเดือนหน้าปันผลออกทันที นี่คือสิ่งที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้การสนับสนุนแล้วก็คิดว่า ข้อมูลพวกนี้นะครับที่เราที่เราจัดทำไว้เนี่ยนะครับก็จะจะนำไปนำไปเสนอนะครับในที่ประชุมนะครับให้สำหรับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาได้เห็นข้อมูลนะครับตอนนี้ก็ เตรียมงานนะครับเตรียมการจัดการที่จะประชุมกันอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็อาจจะมีการนำเสนอทำเป็นคลิปนะครับเสนอออกทางอ่าเสนอออกทางเขาเรียกว่า ทางทางข่าวบ้างนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำนะเราจะทำให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและจะขยายโครงการนี้ไปทุกที่เพื่อกำจัดขยะให้มันกลายเป็นศูนย์ได้จริงๆ และต้นทุนไม่ได้สูงมากมายเพราะเครื่องจักรเราผลิตเองทั้งเครื่องคัดแยกทั้งเครื่องกลั่นน้ำมันก็มีระดับนะครับอ่า เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเจ้าของโน้ตฮาวนะครับที่จะมาจับมือกันแล้วก็สร้างนะครับตอนนี้โรงงานอีกโรงงานที่จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ใกล้จะเปิดหลังสิ้นเดือนนี้อันนั้นอันนั้นยังยังไม่ยังไม่ได้คิดเป็นรายได้นะครับเราคิดเฉพาะรายได้ในส่วนที่โรงงานที่ทำงานอยู่แล้วที่รับกำจัดอยู่แล้ว นะครับในการเข้าไปถือหุ้นเนี่ย ถามว่า เมื่อเราจัดประชุมเมื่อเราเมื่อเราเมื่อเราประกาศเมื่อเราออกสื่อทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาเขาก็จะเข้ามาถือหุ้นกัน นะครับเราก็จะแบ่งเป็นหุ้นนะครับอันนี้พูดพูดคร่าวๆนะครับอาจจะหุ้นละหนึ่งหมื่นหรือจะหุ้นละแสนหรือสองแสนยังยังไม่มีข้อตกลงนะครับแต่ผมก็เสนอว่า สักหุ้นละหมื่นนะครับแล้วก็มีการปันผลทุกเดือน นะครับทุกเดือนตลอดไป นะครับเมื่อมีโครงการเกิดขึ้นเมื่อมันรายได้มันเพิ่มขึ้นนะครับมันจะไม่ปันผลอยู่แค่เท่าเดิมนะครับอาจจะมีโบนัสอาจจะมีนู่นนี่นั่นที่จะเพิ่มให้กับคนที่เข้ามาถือหุ้นนั่นคือส่วนที่ถือหุ้นแต่สำหรับสมาชิกบริษัทล่ะ นะครับเมื่อเราเอาบริษัทเข้าไปถือหุ้นนะครับเราก็ต้องได้เขาเรียกว่าได้อ่าได้ได้ปันผลจากจากการเข้าไปถือหุ้นมันก็จะเป็นผลดีต่อสำหรับสมาชิกของบริษัทนี่คือผมบอกแล้วมันเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับและมันไม่ใช่แค่โครงการเดียวเรามีหลายๆโครงการที่กำลังสร้างแล้วก็กำลังเดินหน้า นะครับรวมทั้งเหรียญคริปโตนะครับทำเหรียญคริปโตไม่ได้ทำเหรียญคริปโตเพื่อมาขายเพื่อจะเอาเงินใส่กระเป๋าแต่ทำเหรียญคริปโตมาให้สำหรับคนที่มาเป็น partner และเป็นไปได้สำหรับคนเข้ามาถือหุ้นเราก็จะแจกเหรียญนี้เข้าไปด้วยเพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่าเหรียญนี้นะครับมีโครงการ backup ตัวมันเอง และมันสามารถปันผลได้อีกต่างหากและอนาคตเหรียญตัวนี้สามารถที่จะเขาเรียกว่า transfer หรือโยกหรือ convert ให้กลับไปกลายเป็นหุ้นดิจิตอลและปันผลรายวันเป็น อาร์ โอ ไอ นี่คือแพลตฟอร์มทุกอย่างทำไว้หมดแล้ว นะครับตอนนี้ก็ถือว่ามันเป็นผลดีสำหรับ สมาชิกนะครับที่บอกโอ้ไม่มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะอยากจะมีส่วนร่วมก็ก็มาสมัครเป็น partner นะครับสมัครเป็น partner กับบริษัทนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุน หรือเป็นพันธมิตรกันนะครับแล้วก็มารับเงินปันผลกันนะครับในส่วนของ partner สมัครสามารถสมัครกดเข้าเว็บไซต์ไปสมัครเป็น เป็นสมาชิกกับอ่าเป็นสมาชิก partner ได้นะครับเราก็มีการปันผล นะครับก่อนที่จะปันผลเนี่ยสมมุติว่าสมัครเริ่มต้นระดับ S นะครับระดับ S ระดับเล็กๆนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยไม่เกิน หนึ่งพัน เนี่ยก็มีการปันผล สามสิบห้าไอ้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดของบริษัท นะครับและได้รับเหรียญโทเค็นในมูลค่าอ่าที่ได้สนับสนุนทุนมานะครับแต่ต้องดูว่ามูลค่าของเหรียญนั้นตอนนี้อยู่ step ที่เท่าไหร่นะครับมันจะเป็น step step ไปเพราะว่าเมื่อมูลค่าอ่าการการสนับสนุนทุนมาถึงหนึ่งจุด นะครับเหรียญก็จะปรับสูงขึ้นไป อีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคือเหรียญจำนวนจะลดลงแต่ค่าของเหรียญที่เข้ามามันจะเพิ่มขึ้น เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งของมัน มูลค่าของเหรียญเท่ากับมูลค่าของหุ้นในการลงทุนอ่ะ เราก็จะปล่อย นะครับเราก็จะปล่อยให้เทรดกันบนกระดานเทรดปกติตอนนี้เหรียญก็เทรดอยู่บนกระดานเทรดอยู่แล้วนะครับถ้าใครมีกระเป๋า Lobster เข้าไปดูได้ครับเหรียญ อาร์ จี ซี นะครับก็มีการซื้อขายกันอยู่รายวันนะครับราคาอาจจะยังอยู่ที่ประมาณแปดสิบสตางค์เก้าสิบสตางค์หนึ่งบาทมันขึ้นไปบาทกว่าๆนะครับมันเคยขึ้นไปสูงถึงอ่าถึงสิบบาทนะครับอันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นกลไกแต่เราไม่ได้เอาเหรียญไปขาย แต่เรามอบเหรียญให้กับทุกคนที่มาเป็น partner ทุกคนที่มาถือหุ้นกับบริษัท เพื่อเอาไปทำการเทรดหลายๆคนอ่าเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเหรียญเหรียญมันจะมีการปันผลเขาก็เข้าไปวางขายกันเข้าไปวางซื้อกันนั่นคือเหรียญโทเค็นเห็นไหมอีกหนึ่งโครงการนะครับแต่ในส่วนของ partner เมื่อกี้พูดแล้วว่าระดับ S นะครับสนับสนุนสุดหนึ่งร้อยจนถึงไม่เกิน หนึ่งพัน บาทปันผล สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดของบริษัทระดับ M นะครับ หนึ่งพัน ขึ้นไปแต่ไม่เกินอ่า หนึ่งหมื่น นะครับถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ปันผล สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดของบริษัทและระดับ L นะครับ หนึ่งหมื่น ขึ้นไปปันผล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดของบริษัท ความคุ้มทุนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตั้งแต่ที่ได้รับเหรียญแล้วครับเมื่อเหรียญมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันสามารถที่จะขายเหรียญที่เรามีนะครับเพื่อจะคืนทุนของเรามาหลังจากนั้นก็นอนกินกำ เขาเรียกนอนนอนกินปันผลไปตลอดชีวิตเลย นี่คือสิ่งที่ที่ทำและในอนาคตนะครับในอนาคตเมื่อ อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร เมื่อถึงกำหนดของมันปุ๊บเราสามารถเปลี่ยนเหรียญตัวนี้ นะครับเข้าไปรับปันผลหุ้นดิจิตอลของบริษัทได้อีกหนึ่งต่อเป็นสองต่อครับปันผล จากการเป็น partner สองเข้าไปปันผลสำหรับการเข้าไปอ่าเขาเรียกอะไรแปลงจากเหรียญโทเค็นไปเป็น อ่าหุ้นดิจิตอลปันผล อาร์ โอ ไอ รายวันอีก นะครับมันได้ถึงสองเด้งสามเด้งอ่ะได้ตั้งแต่เหรียญเอาไปเทรดได้นะครับเอาไปขาย อ่าในกระดานเทรดนะครับเอาไปทำกำไรหรือจะเอาไปคืนทุนหรือเก็บไว้ปุ๊บไปกลายเป็นหุ้นดิจิตอลได้อีก และนะครับช่วงที่รอปันผลเป็นเขาเรียกว่าปันผลเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยก็มีการปันผลเป็นเหรียญ นะครับให้ทุกๆห้าวันไปจนกว่าจะได้รับเงินปันผลที่เป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคาร โอ้โห มันไม่มีแล้วครับ คนที่คิดแบบนี้ก็คือ คือคือมันมันมันไม่มีใครที่แบบว่าเอ้ยเอาเอามาแบ่งกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ แต่เราคิดเพื่อเพื่อทุกคนนะครับถ้าทุกคนอยู่ได้บริษัทอยู่ได้โครงการเราเดินหน้านะครับเมื่อ ทุกอย่างที่เรารอคอยมันเกิดขึ้น นะครับให้ทุกคนคิดนิดนึงว่าเรารอคอยอะไรนะครับอยากรู้ว่าเฮ้ยที่เรารอคอยมันจะมีผลไหมก็อยู่ในห้องไหนให้ถามแอดมินในห้องนั้นว่าตอนนี้เรารอขั้นตอนอะไรแอดมินเขามีคำตอบนะครับแอดมินเขามีคำตอบให้สำหรับทุกคนนะครับแต่แต่ใช้คำถามที่มันสุภาพแล้วมันดูดีหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า อะไรวะเมื่อไหร่จะได้วะอะไรอย่างเงี้ยมันมัน มันมันมันฟังแล้ว ทำทำเขาเรียกว่า ทำให้เสียความรู้สึกอะแอดมินเขาไม่อยากตอบแต่ถ้าเราถามดีๆอ่ะแอดมินเขาถามนิดนึงตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนไหนแล้วนะครับแอดมินเขามีคำตอบให้ทุกคนเลยนะครับจริงๆอ่ะอ่าผมผมอ่ะมีคำตอบให้แต่แต่แต่ขอยังไม่พูดนะครับผมจะพูดก็ต่อเมื่อทุกอย่างมันสำเร็จแต่ตรงไหนที่ยังไม่สำเร็จต้องมาพูดบ่อยๆในสมมติโครงการที่เราจะทำให้มันเกิดความต่อเนื่องนะครับเมื่อมันโป๊ะแตกขึ้นมา โครงการมันทำให้ทุกคนได้ต่อเนื่องสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนนะครับสู่ลูกสู่หลานเป็นสมบัติตกทอดถึงลูกถึงหลานเราก็จะเป็นต้นตระกูลที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตระกูลของเราแต่ถ้าเราไม่มีโครงการรองรับได้เงินมาใช้หมดเหมือนสำล้อถูกหวยนะครับสามเดือนเงินล้านหมดไปไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลับมานั่งปั่นสามล้อเหมือนเดิมเคยได้ยินไหมครับเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะในประเทศไทยเคยรวบรวมมาแล้วว่าเฮ้ยมีอยู่สามคนที่ดวงดวงดีที่สุดและก็กลับมาตกต่ำที่สุด ก็คือคือไม่มีอะไรรองรับนะครับไม่มีความคิดพอมีเงินปุ๊บกูก็ใช้ใช้ใช้กูก็ใช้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 สุดท้ายก็หมด นี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเมื่อวานนี้อ่านเจออยู่ข่าวหนึ่งนะครับว่าอ่าหนุ่ม ตะลึง ตะลึงตะลึงตะลึงนะครับอ่าฝากเงินไว้ในธนาคารสองล้าน ก็ลองไปปรับสมุดดูโอ้โหหนึ่งปีผ่านไปในดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ สามพัน กว่าบาทสองล้าน เอาเงินฝากธนาคารไว้ได้ สามพัน กว่าบาท เฉลี่ยเดือนละกี่บาทครับ หารด้วยสิบสอง สิบสอง สาม สามบอกได้เดือนละสามร้อยอ่ะ สามร้อยกว่าบาท โอ้โห ตกเฉลี่ยวันละ สิบบาท โอ้โหซื้อข้าวยังไม่ได้เลยนะครับแต่ลองคิดตรงนี้นะครับ อ่า ปันผลง่ายๆเลยนะครับอ่าทุกๆหนึ่งล้านเนี่ยทุกๆหนึ่งล้านเนี่ย มันมันมันปันผลอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาท ต่อเดือนอ่ะ ปีละเท่าไหร่ครับ อันนี้คืออันนี้คือโครงการแรกนะโครงการที่อ่าที่ที่กำจัดอย่างเดียวนะครับนี่กำจัดอย่างเดียวเนี่ย โห ถ้าสองล้านก็จะได้เดือนละ สี่หมื่น บาท ปีละสี่ สี่ สี่ สิบสอง สี่ สี่ แปด ปีละ สี่แสนแปด เห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่เรา บางคนมองไม่เห็นนะครับบอกว่าเฮ้ยมันดูคล้ายๆเล็กๆน้อยๆแต่ระบบการเงินจริงๆอย่างอย่างธนาคารเงี้ยเห็นไหมมันได้แค่นิดเดียวเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในห้องนะครับขออ่าลิงก์จากแอดมินหรือถ้าใน YouTube สามารถเข้าไปนะครับคอมเมนต์แล้วขอได้นะครับตอนนี้โทรศัพท์ของผมมันเสียนะครับก็ไม่สามารถเข้าไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปตอบแชทหรือส่งข้อมูลทาง Facebook ได้ในไลน์ส่วนตัวผมก็ยังเบรกไว้อยู่นะผมยังไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าถ้าทำถ้าผมเปลี่ยนเปลี่ยนโทรศัพท์ปุ๊บข้อมูลในไลน์ที่ที่ผมยังไม่ได้ตอบกับหลายๆคนมันจะหายไปทันทีนะครับก็ต้องรอเวลาอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ก็คงจะมีจากผ่านจาก YouTube แล้วก็ผ่านจากทางแอดมินนะครับใครอยากจะอยากจะเข้าไปศึกษาหน่อยอยากจะรู้ว่า partner เป็นไงนะครับมันมีห้องให้เรียนรู้ทุกห้องนะครับเราสร้างทุกอย่างไว้เพียบพร้อมหรือไม่รู้อะไรเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทนะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิสโกออล ดอท คอม นะครับ ลิสโกออล ดอท คอม หรือทุกคนมีมีลิงก์อยู่แล้วนะครับผมพยายามบอกว่าให้ทุกคน save ลิงก์ เว็บไซต์ของบริษัทไว้เพราะว่า ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดแล้วสามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับมีทุกอย่างเรียงไว้ตามลำดับของมันนะครับหรือต้องการที่จะสมัคร partner จริงๆในนั้นก็มี นะครับหรือไม่หรืออยากจะรู้จริงๆก็ถามแอดมินอะนะครับเดี๋ยวแอดมินมีลิงก์ห้องให้นะครับเข้ามาศึกษานะครับส่วนส่วนที่อ่าในในในส่วนห้องที่จะเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องที่ผมคุยในคลิปวันนี้ก็จะเป็นห้องอ่าพลังงานและสิ่งแวดล้อม นะครับพลังงานและสิ่งแวดล้อมส่วนเรื่องกระท่อมที่พูดไปเมื่อวานก็จะเป็นอ่าโครงการสนับสนุนการเกษตร นะครับก็ถือว่าวันนี้มาเล่าสู่กันฟังมีอะไรดีๆหรือต้องการถามอะไรก็สามารถสอบถามได้ผ่านทางแอดมินหรือในคอมเมนต์ในใต้ YouTube นะครับกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าผมดูแล้วว่าทุกวันนี้บางคนเข้ามาถามถามนู่นนี่นั่นแต่ พอแอดมินก็ถามว่าท่านได้ดูคลิปหรือยังดูแล้ว จริงๆแล้วผมทำ YouTube อ่ะผมจะรู้นะครับมีคนเข้ามาดูน้อยมากนะครับดูอยู่พันกว่าคนสมาชิกตั้งสี่ห้าหมื่นคนแต่คนเข้ามา มาฟังข่าวอ่ะแค่พันกว่าคน แล้วอีกตั้งสี่หมื่นกว่า คุณคุณคุณไม่ได้เสพข่าวเลยแล้วก็มีการโวยวายมีการดราม่านู่นนี่นั่นนะครับอ่าเมื่อฟังข่าวแล้วฟังให้จบนะครับแล้วก็มันจะมีเนื้อหาทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับอาจจะไม่ตรงกับหัวข้อมันแต่พยายามที่จะสอดไส้ให้ทุกคนสบายใจนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่